เคยได้ยินหรือเจอปัญหานี้ไหม เจอข้อมูลสมัครงานบนถุงกล้วยแขก ต้องรับโทรศัพท์ขายของจากคนที่เราไม่เคยให้เบอร์ หรือคนขโมย หรือเอาข้อมูลเราไปใช้โดยไม่ขอเราก่อน ข้อมูลส่วนตัวใคร ใครก็หวง ในฐานะเจ้าของข้อมูล เรามีสิทธิทำอะไรได้บ้าง คลิปนี้แหละค่ะ เราจะมาบอกหลักการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลส่วนบุคคลของเราไม่ว่าใครจะเก็บประมวลผลนำไปใช้
เรายังเป็นเจ้าของของข้อมูลส่วนบุคคลนั้นอยู่
ซึ่งข้อมูลส่วนบุคคลมีความหมายว่า ข้อมูลเกี่ยวกับบุคคล ซึ่งทำให้สามารถระบุตัวบุคคลนั้นได้ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม แต่ไม่รวมถึงข้อมูลของผู้ถึงแก่กรรม ตามมาตรา หก ในพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เช่น ชื่อสกุล ที่อยู่ วันเดือนปีเกิด เบอร์มือถือ ใบหน้า ลายนิ้วมือ ศาสนา ความเชื่อทางการเมือง เป็นต้น ซึ่งเรามีสิทธิในฐานะเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล ดังนี้ หนึ่ง สิทธิได้รับการแจ้งให้ทราบ มาตรา ยี่สิบสาม สอง สิทธิในการเพิกถอนความยินยอม มาตรา สิบเก้า สาม สิทธิขอเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล มาตรา สามสิบ สี่ สิทธิในการขอให้โอนข้อมูลส่วนบุคคล มาตรา สามสิบเอ็ด ห้า สิทธิคัดค้านการเก็บรวบรวมใช้ หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล มาตรา สามสิบสอง หก สิทธิขอให้ลบหรือทำลาย มาตรา สามสิบสาม หรือทำให้ข้อมูลส่วนบุคคล เป็นข้อมูลที่ไม่สามารถระบุตัวบุคคล เจ็ด สิทธิขอให้ระงับการใช้ข้อมูล มาตรา สามสิบสี่ แปด สิทธิการขอให้แก้ไขข้อมูลส่วนบุคคล มาตรา สามสิบห้า สามสิบหก ทั้งนี้การใช้สิทธิตามข้อ สองถึงแปด เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดค่ะ กรณีมีความเสียหายเกิดขึ้น เราในฐานะเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล มีสิทธิเรียกร้อง ฟ้องค่าเสียหายผ่านคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญ
หรือพนักงานเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบ เพื่อพิจารณาข้อเท็จจริง ไกล่เกลี่ยข้อพิพาท และบังคับตามอำนาจหน้าที่กฎหมายกำหนด
ทั้งนี้โทษของการทำให้เราเสียหาย หรือเสียสิทธิเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลเรา หนึ่ง ความรับผิดชอบทางแพ่ง ตามความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง
และอาจต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเพิ่มขึ้นอีก โดยสูงสุดไม่เกินสองเท่าของค่าเสียหายที่แท้จริง
สอง ส่วนโทษทางอาญา
จำคุกสูงสุดไม่เกินหนึ่งปี หรือปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
สาม สำหรับโทษทางปกครอง
ปรับสูงสุดไม่เกินห้าล้านบาท
สนใจข้อมูลเพิ่มเติม หรือไม่อยากละเมิดสิทธิลูกค้า หรือกลัวการละเมิดสิทธิลูกค้า ติดต่อเราฝ่าย ICDL PDPA สถาบันพัฒนาและทดสอบทักษะดิจิทัล บริษัท ดิจิทัล บิสเนส คอนซัลท์ จำกัด